สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 โรงเรียนทรงสรรพวิทย์จัดโครงการอบรมนักเรียนฝึกทักษะการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน และการใช้เครื่องช็อตหัวใจณเทศบาลตำบลเทพารักษ์นายโสพลโพทองผู้อำนวยการโรงเรียนทรงสรรพวิทย์และคณะครูโรงเรียนทรงสรรพวิทย์จัดโครงการอบรมนักเรียนฝึกทักษะและการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน และการใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าหัวใจชนิดอัตโนมัติ Basic CPR AED และการฝึกอบรมความปลอดภัยในการนั่งรถโดยสาร โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากมูลนิธิร่วมกตัญญูมาบรรยายให้ความรู้แก่นักเรียนคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาณเทศบาลตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายธนสิทธิ์วงแก้วบุญเรือนประธานสภาเทศบาลให้การต้อนรับ โดยฝึกอบรมความปลอดภัยในการนั่งรถโดยสารให้แก่นักเรียนอนุบาล 1-3 จำนวน 134 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน และฝึกทักษะการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานการใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าหัวใจชนิดอัตโนมัติ Basic CPR AED การช่วยเหลือผู้ป่วยภาวะทางเดินหายใจถูกอุดกั้น และการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้แก่นักเรียนประถมศึกษาปีที่ 4-5 จำนวน 110 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 5 คน รวม 261 คน เพื่อให้นักเรียนชั้นอนุบาลและชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-5 ได้มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะในการช่วยเหลือตัวเองขณะติดอยู่ในรถโดยสารและการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานได้อย่างถูกต้องและถูกวิธี
และกระตุกรอบที่สองครับ เริ่มครับ ไฟฟ้าหัวใจชนิดอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่2กองนะครับเปิดเครื่องแปะแผ่นเสียบปลั๊ก ไม่เห็นครับขออีกที ช่วยโทร 1669 ช่วยโทร 1669 นำเครื่อง AED มาด้วย
จังหวะนี้เงยหน้าขึ้นครับ ล็อกแขนกูไว้ครับล็อกแขนกูไว้ ล็อกแขนกู ตามจังหวะนะครับ
ครับสวัสดีครับกับผมนายโสพลโพธิ์ทองผู้อำนวยการโรงเรียนทรงสรรพวิทย์นะครับวันนี้โรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมให้กับนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 และเด็กนักเรียนชั้นป .4 ถึงป .5 นะครับในเรื่องของอนุบาลเราก็จัดกิจกรรมเผชิญเหตุระหว่างที่เด็กใช้รถโดยสารหรือรถตู้ของโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะ ป้องกัน เหตุที่จะเกิดขึ้นซึ่งเกิดบ่อยครั้ง ในนักเรียนของเราซึ่งเราก็ได้ทราบกันอยู่นะครับวันนี้เราก็ได้รับการอนุเคราะห์ในเรื่องของวิทยากรจากมูลนิธิร่วมกตัญญูและอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการ ในเรื่องของ การทำ CPR และการช่วยเหลือนักเรียนในเรื่องของอาหารติดคอรวมทั้งการฟื้นคืนชีพ CPR ให้กับนักเรียนป .4 ป .5 ป .6 ซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยากรของทางเทศบาลเทพารักษ์นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทางคณะ ของ เทศบาลเทพารักษ์โดยเฉพาะท่านรองหนึ่งแล้วก็ทางวิทยากรของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับก็คิดว่าโครงการนี้จะทำให้นักเรียนของเรา ได้รู้จักในเรื่องของการป้องกันอุบัติภัยต่างๆในเรื่องของการใช้รถก็ดีในเรื่องของ การมีเศษอาหารติดคอหรือการที่หัวใจหยุดทำงานเฉียบพลันนะครับก็คือว่า วันนี้โรงเรียนของเราได้ทำกิจการเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนทุกคนในโรงเรียนนะครับขอบคุณมากครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย